ครับเอาไปดูบรรยากาศที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันบ้างนะครับเหมือนที่บอกที่นั่นเนี่ยเปิดรับประชาชนได้ประมาณ ห้าพัน คน ตอนนี้มีผู้ประสบภัยหลั่งไหลเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งคนไทยและต่างชาติเบื้องต้นนะครับ ที่นั่นสามารถรองรับได้ สองพัน คนเบื้องต้น แต่ด้วยสถานการณ์ที่ฝนยังตกหนักอย่างต่อเนื่อง ก็ทางผู้อำนวยการศูนย์พักพิงได้เตรียมเปิดพื้นที่เพิ่มเติมหากมีประชาชนเกินกว่า สองพัน คนครับ ติดตามบรรยากาศการรายงานสดนะครับจากคุณอุมาพร อัมพาสุวรรณครับรายงานสดจากศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาครับคุณอุมาพรเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ค่ะทีมงานของ เอ็น บี ที ภาคใต้นะคะ อยู่ณพื้นที่ของศูนย์พักพิง ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่คือศูนย์กีฬาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนนะคะ หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ จากการประกาศของทางจังหวัดที่จะต้องให้ประชาชนในพื้นที่ของอำเภอสงขลาเนี่ยอพยพโดยด่วน เพราะว่าฝนเนี่ยเทลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับน้ำที่สมทบเข้ามาค่ะโดยทางด้านของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งควบคุมดูแลอำนวยความสะดวกณพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ก็ได้แจ้งว่ารองรับได้ประมาณ สองพัน คนค่ะสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีพี่น้องประชาชนเข้ามาเพิ่มก็จะดำเนินการเปิดพื้นที่ให้เพิ่มเติมค่ะ ด้านล่างจะเป็นศูนย์อำนวยการนะคะ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นที่สำหรับการนอนค่ะ ผู้ประสบภัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างไหลหลากเข้ามาในพื้นที่ของสปอร์ตคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อที่จะอาศัยเป็นที่อยู่ที่กินและหลับนอน เนื่องจากว่าบ้านโดนน้ำท่วมนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ทางด้านของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แจ้งว่าเบื้องต้นสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้ประมาณ สองพัน คน แต่ถ้าหากว่ามีเกินจำนวนก็เตรียมเปิดพื้นที่เพิ่มเติม เพื่อรองรับพี่น้องประชาชนค่ะ ทางจังหวัดสงขลา มีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับรองรับผู้ประสบอุทกภัยไว้อย่างต่ำนะคะ สี่ จุดด้วยกันหลักๆ ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็คือที่แห่งนี้ รวมไปถึงที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบเอ็ด สงขลา โรงเรียนบริหารธุรกิจวิทยาสงขลา และมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา ผู้ที่ประสบความเดือดร้อนนะคะ สามารถที่จะประสานได้ผ่านทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สี่ สอง เก้า สี่ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของกองทัพภาคที่สี่ค่ะ มีการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ชาวอำเภอหาดใหญ่ หากได้ยินเสียงเรือหรือเจ็ตสกีขอให้ส่งสัญญาณโบกผ้าขอความช่วยเหลือ เพื่อที่จะให้ทีมกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็ลำเลียงผู้ประสบภัยไปยังจุดรองรับก่อนที่จะส่งต่อไปยังศูนย์พักพิงต่อไปค่ะ
ครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยท่านอธิการบดีก็ให้นโยบายในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับในหลายๆมิติก็คือที่สำคัญก็คือเป็นจุดพักพิงสำหรับ ประชาชนทั่วไปที่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ก็เข้ามาประมาณห้าร้อยแล้วแต่เราก็รองรับได้ประมาณสัก สองพัน กว่าคนนะครับคาดว่าคืนนี้น่าจะทะลักมาเยอะเพราะว่าตอนนี้ในเมืองคนไม่มีที่อยู่แล้วนะครับแล้วนอกจากนี้เราก็ได้เป็นแหล่งปรุงอาหารสด ให้กับประชาชนที่เดือดร้อนแต่หลักๆเราจะส่งไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็ขาดแคลนอาหารอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็รับบริจาคโดยเฉพาะอาหารสดนะครับก็ ท่านใดสะดวกหรือมีอยู่ในมือก็มาบริจาคได้หรือบริจาคเป็นเงินก็ได้ครับ ทางศูนย์นะครับโทรมาที่ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง แปด แปด แปด
นอกจากเรื่องราวของการให้บริการเรื่องอาหารการกินด้านการแพทย์นะคะ ยังมีเสื้อผ้าไว้บริการสำหรับผู้ที่มาพักพิงณศูนย์พักพิงแห่งนี้กันด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ต้องการจะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการบริจาค หรือว่าต้องการที่จะมาพักพิงณศูนย์แห่งนี้นะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ สามารถติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับขอบคุณคุณอุมาพรนะครับรายงานสดมาจากอำเภอหาดใหญ่ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับนั่นเป็นภาพรวมศูนย์อพยพที่หาดใหญ่นะครับเป็นหนึ่งในห้าแห่งนะครับที่เปิดให้พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ชาวอำเภอเมืองหาดใหญ่ชาวในเมืองเขตเมืองหาดใหญ่ได้เข้าไปอยู่อาศัยเบื้องต้น
ครับ ฮะ
รองรับประชาชนได้ สองพัน คนแต่ถ้ามากกว่านี้ก็ยังรองรองรับได้อยู่
ใช่แล้วนะครับ